อ่อนชิบหายอ่อนโคตรๆเลยท่าดีทีเหลวครับเอริคเทนฮากโอ้โหครับเมื่อวานนี้เป็นไงทีมสถานการณ์ที่มึงต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาก่อนหน้านี้มึงแพ้ไบรตันคาบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเกมเมื่อวานนี้นะครับมึงเจอคริสตัลพาเลซยังไงมึงก็ต้องชนะแล้วเป็นไงแพ้ทีมอย่างพาเลซมาเทต้าจอแดนอายิววิลฮิวอะไรพวกเนี้ยนะมึงแพ้พาเลซอะนะถ้าเกิดสมมติแพ้ทีมอย่างไบรตันยังพอเข้าใจได้มึงแพ้ทีมอย่างนิวคาสเซิลแพ้ทีมอย่างเวสต์แฮมยังพอเข้าใจได้แต่นี่มึงแพ้พาเลซอะนะโอ้โหครับเอริคเทนฮากอาการหนักนะเนี่ย โอ้ นักเตะแต่ละคนชุดนี้แม่งก็โอ้ใช้คำว่ากระจอกมากกระจอกหัวควยสุดๆนะครับ อุตส่าห์เชียร์อุตส่าห์แบบ มั่นใจครับว่ามึงจะกลับมาได้ใน5เกมเนี้ยมึงเล่นในบ้านตั้งกี่นัดแม่งแล้วเกมอย่างนี้มึงต้องชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วมึงดูมึงเล่น เมื่อวานนี้แม่งกูไม่เห็นแบบทีท่าที่แบบแมนยูแม่งมึงจะกลับมาได้เลยเล่นเดิมๆเหมือนเดิมอะไรก็ไม่รู้ หัวใจของนักเตะแม่งใจก็คิดประติ๋วชิบเป่งเลยได้หัวใจของผมไปสัก 50% แม่งคงจะดีนี่แม่งเล่นไม่ได้เรื่องเลยหัวใจแม่งไม่ถึง 20% หัวใจผมด้วยซ้ำ อ่อนโคตร และอยากจะบอกอีกอย่างนะคืออะไรรู้ไหมเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่แมนยูแพ้ครับ ไปดูเกมลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะ ลิเวอร์พูลแม่งมึงใช้ผู้เล่นแค่9ตัวครับเล่น9คนนะครับเกือบจะแบ่งแต้มจากสเปอร์ได้และเป็นการบุกไปเยือนสเปอร์ด้วยนะลิเวอร์พูล9คนเมื่อวานนี้ครับไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะแมนยูชุดนี้ครับแม่งมึงเล่นอีกประมาณ100ปีมึงก็ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรอกถ้าเอริคเทนฮากยังปัญญาอ่อนอย่างนี้นะนักเตะแม่งยังหัวใจขี้ประติวอย่างนี้นะไม่มีทางครับ100ปีแม่งมึงก็ไม่ได้แชมป์หรอกห่วย แล้วชุดนี้ของแมนยูนะถ้าสมมติเมื่อวานนี้เจอนักเตะชุดของลิเวอร์พูลที่บุกไป แพ้สเปอร์1-2นะครับผมบอกเลยนะว่าแมนยู11คนชุดนี้นะไปเจอกับ ลิเวอร์พูล9คนนะครับแมนยูแม่งก็ไม่ชนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะใจไม่ได้ใจมันสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ นาทีเนี้ยแมนยูปัญหาไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอกปัญหาอยู่ที่ใจขี้ประติวครับ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้อยากจะมา พูดความในใจนิดนึงแบบมันเซ็งไงมันเซ็งมากเราอุตส่าห์แบบ ให้โอกาสเราอุตส่าห์มั่นใจในทีมของเราครับว่าเฮ้ยมันจะต้องกลับมาได้และไอ้นาทีเนี้ยมันคือนาทีทองแมนยูเล่นในบ้านแม่ง4เกมติดต่อกันซึ่งมันเป็นโอกาสที่แมนยูแม่งจะเข้าเบรกแบบยาวๆอะครับเพื่อเรียกความมั่นใจเรียกโมเมนตัมกลับมาแต่นี่เป็นไงมึงยังไม่ถึง3เกมเลยไอ้เหี้ยมึงแพ้แล้วอะแมนยู กระจอกชิบหาย ครับแค่นี้แหละครับที่อยากจะพูดเซ็ง แต่อย่างไรก็ตามครับถึงแมนยูมันจะห่วยแตกขนาดไหนก็ตามครับแต่นี่ครับยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหากใครสนใจนะครับเข้าไปได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับความกระจอกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ